ก็ขอให้พี่น้องประชาชนก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์วันนี้สสชาดาไทยเศรษฐ์ประกาศเลยว่าหกเดือนจะปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับ ผมก็เรียกร้องไปยังสสชาดาไทยเศรษฐ์นะครับว่า ก่อนที่จะไปปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับนะบุคคลต่างๆทั่วประเทศตามที่ได้มีการพูดกับสื่อมวลชน ผมก็ขอนะครับบอกสสชาดาว่า กวาดบ้านของท่านก่อนไหม ผู้สนับสนุนของพรรคภูมิใจไทยนะครับนายดีม เป็นเจ้าพ่อในการค้าของเถื่อนผิดกฎหมายในจังหวัดนนทบุรีและอ้างตัวเองว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนะครับนะ ผมจำไม่ได้อยู่ในภาคสี่นะแล้วก็ นะครับมักจะอ้างตัวเองกับเครือข่ายของพวกค้าของเถื่อนทั้งหมดว่าสามารถเคลียร์เจ้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งไม่ว่าจะเป็นกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะหรือตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับหรือกรมศุลกากรนะครับกรมสรรพากรสามารถเคลียร์ได้หมดนะ บุคคลเนี่ยนะครับก็อยากให้สสชาดาไทยเศรษฐ์นะครับช่วยมาปราบปรามหน่อยเพราะเป็นคนที่ของพรรคภูมิใจไทยเองนะที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของของเถื่อนนะนอกจากนี้ยังมีบริษัทรถคาโก้นะครับบริษัทนี้นะครับนะมีบริษัทที่ทำของเถื่อนเช่นเดียวกัน ก็อยากจะฝากสสธาดาว่าเป็นเครือข่ายเดียวกันกับนะครับนะกับนายดีมนะครับที่เกี่ยวพันกันกระบวนการเหล่านี้นะก็อยากฝากสสชาดาว่าก่อนที่จะปราบปรามผู้มีอิทธิพลต่างๆไปปราบกระบวนการเงินกู้นะครับที่อ้างว่าเป็นสังกัดของสสชาดาด้วยนะครับนะ ให้สสชาดาช่วยปราบปรามหน่อยนะครับนะหมู่บ้านสองร้อยปีรัตนโกสินทร์อย่างเงี้ยนะครับเขาอ้างว่านะครับมีสสนะครับในจังหวัดอุทัยธานีดูแลนะอันนี้จริงหรือไม่จริงผมไม่ทราบแต่เขาอ้างมาอย่างนี้นะครับก็ฝากถึงนะสสชาดาด้วยว่าก่อนจะไปปราบคนอื่นบอกเครือปราบเครือข่ายของตัวเองไหมเอาคนของพรรคตัวเองก่อนไหมนะเนี่ยที่อ้างตัวว่าเป็นที่ปรึกษาของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะที่ค้าของเถื่อนเนี่ยนะครับไม่มีใครกล้าแตะฝากสสชาดาด้วยนะเรื่องเงินกู้เหมือนกันก็อ้างว่าเป็นเครือข่ายของท่านนะท่านก็ต้องมาปราบปรามนะให้ดูก่อนที่จะไปปราบปรามนะครับนะคนอื่นนะมีสสนะครับพรรคนะครับรัฐบาลยุคปัจจุบันนี้นะครับอ่าร่วมหุ้นด้วยนะอันนี้เป็นนะครับเป็นเรื่องที่ต้องเล่าที่มาที่ไปก่อน นะ ในส่วนของ <coughs> คดีพวกนี้นะครับได้มีการเกี่ยวพันกันกับคดีที่เกี่ยวข้องกับลูกชายของนะครับฉลามตาฟางแล้วก็ <coughs> ลูกชายของอดีตผู้การปราจีนบุรีรุ่นนะครับนะ นะครับรุ่นเดียวกันนะรุ่นถ้าผมจำไม่ผิดก็คือรุ่นเดียวกับท่านศรีวรานะ นะครับซึ่งท่านศรีวราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับต้องบอกก่อน นะ กลุ่มเหล่านี้ ได้มีการฟอกเงินนะครับการเป็นกระบวนการ <coughs> มินนี่นะครับ นะถูกจับหลังจากที่บอสตานถูกจับและมินนี่ถูกจับได้ไม่นานนะ ข้อมูลที่เราเห็นก็คือว่ามินนี่ได้การรับสารภาพแล้วก็ซัดทอดนะครับไปยังกลุ่มนะครับตำรวจ กลุ่มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนักข่าวไม่ว่าจะเป็นนะครับนะทั้งหมดสี่กลุ่มมีทั้งบัญชีม้าต่างๆนะครับแล้วก็ถูก ท่าน ไตรรงค์ผิวพันธ์นะครับจับกุมได้แล้วนะครับประมาณสิบเจ็ดรายนะครับนะ ผมเล่าที่มาที่ไปก่อนว่า คดีนี้นะครับมันเกิดจากการที่ พี ซี ที ภายใต้การกำกับดูแลของท่านดำรงศักดิ์กิติพัฒน์หรือนะ กำกับดูแลโดยท่านรองลอยด้วยนะครับนะเป็นผู้รับผิดชอบใน พี ซี ที วันนี้ต้องขออนุญาตนะครับเพราะ เนื่องจากว่าไปตากแดดมา ทั้งวัน ในคดีนี้หลังจากจับมินนี่ได้แล้วนะครับ มีการยึดบัญชีได้มากกว่าหนึ่งร้อยเล่มหนึ่งร้อยบัญชีครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือตัวเลขประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบัญชี การที่วันนี้นะครับมีการเอาตัวเลขออกมาโชว์ในรายการของคุณสรยุทธ์ก็ดีในรายการข่าวก็ดี เอามาเพียงโชว์แค่สองเล่ม จากหนึ่งร้อยห้าสิบเล่มนะครับจากหนึ่งร้อยห้าสิบบัญชีนะเอาสองบัญชีนะครับนะมาแตกดีแคร์นะครับนะครับก็ยังพบเลยว่า มีตำรวจแปดนาย ที่ถูกออกหมายจับนะครับนะมีพลเรือนที่ถูกออกหมายจับนะครับแล้วทั้งบินนี่อะไรทั้งหลายแต่ทั้งบอสตานนะครับนะ ตรงเนี้ยนะครับเป็นยอดเงินที่เห็นอยู่ไม่กี่ล้าน แต่พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า อีกหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบัญชีนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบัญชีนะ นะครับ คือวันนี้นะครับ ถ้าคนไม่ชอบผมก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับนะเพราะว่า เราอยากให้คนที่อยากรู้ความจริงนะครับนะ มามาฟังดีกว่านะครับไอ้พวกที่มาป่วนเนี่ย ไม่ฟังก็ไปครับนะอย่ามาสัมภเวสีใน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  YouTube โคนันเมืองไทยเลยนะครับนะ นะครับ ผมเรียนให้ทราบว่า หลังจากที่มีการจับมินนี่แล้วเนี่ยนะครับมีการยึดโทรศัพท์ต่างๆเนี่ย นะคุณไปดูได้เลยครับว่า มีข้อความในโทรศัพท์มือถือที่เกี่ยวกับผมนะที่มินนี่ เขาได้รับรู้แล้วว่าจะมีการทลายขบวนการของมินนี่กับพวกซึ่งผมเป็นผู้ร้องอยู่แล้วนะ นะครับโดยการที่พันตำรวจคนหนึ่งที่สนิทกับผมนี่แหละนะเอาข้อมูลจากผมไปว่า จะมาขอเว็บนะไปปราบปรามนะเจ้าแดนนะแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับกลับไปบอกมินนี่ว่า อัจฉริยะเขารู้แล้วกำลังนะดำเนินการอยู่นะที่จะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็จะทำให้ขบวนการนี้ถูกจับทั้งหมดนะครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศนะครับว่า คดีมินนี่ไม่ใช่เป็นคดีที่เราทำกันขึ้นมาใหม่ๆเป็นการทำกันมาตั้งแต่นะครับเดือนมิถุนายนนะต่อเนื่องมากรกฎาสิงหากันยาเป็นต้นมานะครับนะทำกันมาหลายเดือนนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังบัญชียังไม่เสร็จนะครับทีนี้เอาละหลังจากมินนี่ถูกจับเรียบร้อยนะครับ การขอหมายก่อน การขอหมายค้นการขอหมายจับนะครับ มีการขอโดยพนักงานสอบสวนของสน.ทุ่งมหาเมฆนะ นะครับซึ่งไม่ใช่เป็นกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ต้องอธิบายฟังก่อนเป็นการนะครับ เป็นความรับผิดชอบของสน.ทุ่งมหาเมฆที่สังกัดกองนะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะโดยมี พี ซี ที นะครับก็คือศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีสารสนเทศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าภาพแล้วก็เขาเรียก พี ซี ที นะครับนะโดยมีนะครับท่านไตรรงค์ผิวพันธ์นะเป็นผู้รับผิดชอบโดยมีรองลอยนะครับกำกับดูแลแล้วก็มีขึ้นตรงกับท่านดำรงศักดิ์พิพัฒน์หรือผบตรนะอันนี้ให้ทราบนะครับนะ จากการที่มีการนะขอศาลออกหมายจับหมายค้นปฏิบัติตามกฎหมายทุกประการ การที่มีการออกหมายค้นนะครับบ้านนะครับนะ ที่มีการกล่าวอ้างว่าเป็นบ้านของ ท่านรองโจ๊กนะซึ่งจริงๆแล้วนะครับบ้านทั้งห้าหลังเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นชื่อของรองโจ๊กนะครับต้องบอกก่อน เป็นชื่อของนะครับ นะเสียเขาเรียกเสียคนหนึ่งเขาเรียกเสียแต่งนะเสียแต่งอยู่อุดรธานี เสียแต่งเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของคาราโอเกะนะที่มีการถูกปปชเรียกมาสอบสวนโดยคุณสุภานะครับนะ สุภาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ปปชนะได้มีการสอบสวนเสียแต่งนะครับนะในคดีที่มีเรื่องของนะครับ การเรียกรับสินบนร้านคาราโอเกะต่างๆในภาคอีสานนะครับแล้วก็คุณสุภาเนี่ยแหละครับได้มีการมีการสอบเสียแต่งนะถึงที่มาของเงินในการโอนเข้าบัญชีนะครับเหมือนเช่นบัญชีแบบนี้แหละครับนะก็คุณสุภาเนี่ยเป็นหนึ่งในกรรมการเจ็ดท่านที่ เชื่อว่ามีการเรียกรับเงิน เสียแตงจังหวัดอุดรนะครับเป็นเจ้าของบ้านสามหลังร่วมกับอีกสองหลังก็เป็นภรรยาของเสียแตงรวมแล้วเป็นห้าหลังนะครับ นะเป็นเจ้าของบ้านทั้งห้าหลังนะ พนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆ ทำคดีนารูของ ดี เอส ไอ นะครับให้กับทีมงานของบิ๊กโจ๊กที่สโมสรตำรวจนะครับ เขาไม่รู้ว่าบ้านทั้งห้าหลังเนี่ยเป็นบ้านของบิ๊กโจ๊กนะผมบอกให้เลยก็ได้ไม่มีใครรู้ พี ซี ที ก็ไม่มีใครรู้นะครับทุกคนไม่มีใครรู้ว่าเป็นบ้านบิ๊กโจ๊กเพราะชื่อเป็นของเสี่ยแตงกับภรรยานะครับนะ แล้วคนที่ขอน้ำขอไฟก็เป็นเสี่ยแตงนะครับคนจ่ายค่าส่วนกลางก็เป็นเสี่ยแตงในการจ่ายค่าส่วนกลางครับนะจนถึงปีหกเจ็ดนะครับ ผมต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่า บ้านที่มีการอ้างนะครับห้าหลังนี่ว่าเป็นบ้านของบิ๊กโจ๊ก ความจริงไม่ใช่เลยนะครับไม่ใช่เลย เอาตามสิทธิตามกฎหมายนะครับนะฐานะผู้ครอบครองฐานะเป็นกรรมสิทธิ์เนี่ยนะครับเป็นชื่อเสี่ยแตงนะเสี่ยแตงเนี่ยก็ไม่ได้เป็นญาติอะไรกับบิ๊กโจ๊กนะครับไม่ได้เป็นญาติติโกโหติกานะ ซึ่งนะครับผมให้พี่น้องประชาชนฟังให้ดีนะครับว่า วันที่มีการออกหมายค้นนะครับนะวันที่มีการออกหมายค้นนะครับนะแล้วก็มีตำรวจไปค้นนะครับ แล้วก็มีนะครับนะ ท่านรองโจ๊กเนี่ยใส่ชุดนอนมาเลย ท่านรองโจ๊กได้บอกเลยว่า นี่บ้านกู มึงกลับไปเลยไม่ให้ค้น ถ้าจะค้นต้องไปเอาผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์มาค้น นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับนะ ผมเรียนให้ทราบนะครับว่า นะเรื่องนี้นะ ไม่มีตำรวจคนไหนรู้ ครับผมถามว่า รองโจ๊กเนี่ยเป็นรองผบตรนะ ที่ตำรวจทั้งประเทศกลัวมาก ดังนั้นถ้าเขารู้ว่ามีรองโจ๊กอยู่ในบ้าน ผมว่าไม่มีตำรวจคนไหนที่จะเอาหมายค้นไปค้นบ้านเขาหรอก อันนี้ฟังให้ดีนะครับ เมื่อรองโจ๊กยืนยันว่าอันนี้เป็นบ้านของเขาฟังให้ดีนะครับนะกูไม่ให้ค้นนะกูไม่ให้ค้นนะครับนะ นะ ตอนหลังเนี่ยบอกว่าต้องไปเอาผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์มาถึงจะให้ค้นนะครับพอผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์พี่เจี๊ยบมาครับรองโจ๊กก็ให้ค้นนะครับแล้วก็พาไปนำค้นนะ ต่อมา ท่านรองโจ๊กได้ไปพูดที่สโมสรตำรวจนะครับ บอกว่า บ้านทั้งห้าหลังเนี่ย เป็นบ้านญาติผม นะฟังให้ดีนะครับ ครั้งแรกตอนค้น บอกว่า เป็นบ้านของกู นะครับนะ ฟังให้ดีนะครับนะถ้าใครไปดูคลิปเมื่อวานที่มีการค้น ตอนที่ใส่ชุดนอนบอกว่าบ้านกู นะแต่พอนะครับไปที่สโมสรตำรวจ นะครับ อีกเวอร์ชันหนึ่งครับ บอกว่าเป็นบ้านญาตินะเป็นบ้านญาติ นะ เป็นบ้านญาตินะครับนะ ไม่ใช่บ้านกูแล้วนะเป็นบ้านญาตินะครับนะ วันนี้มีการไปยื่นไปยื่นที่ศาลอาญารัชดา